มิสัมมาโส บุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารส ทุกขาพยาปัตตาจะเนพยาโสกปัตตาจะเนปะทังสัพเพเทวานุ ทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังตทันตุวนาภิรตาหนตุกัจจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธ อิสานรสมิงพระพุทธคุณังอิสานรสมิงพระธรรมเอตังอิสานรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิ วิวันใจเยสัพพทุสัพพโสกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันใจเยสัพพทานังสัพพราวังภวันตุเม ราคันตุ สุราคันตุอาคเนรสมิงพระพุทธ ภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันใจเยสัพพะ นังสัพพราภังภวันตุเม ราคันตุ สุราคันตุนังเยรสมิงพระพุทธคุณังนังเยรสมิงพระสังฆานัง
ปาริเกเต ลาคันตุ
สุราคันตุภวตุสัพ
พมังคลังลาคันตุสัพพ
วตาสัมปพุทธานุภาเว
นะสัทธาโสติภวันตุเทภวตุ
ตัม
ปมังคลังลาคันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุ
เต
ภวตุสัพพมังคลัง
รักขัน
ตุสัพพเทวตาสัพ
พสังฆานุภาเวนะ
สัทธาโส
ทิภวันตุเต
นะครับช่วงนี้คณะพระเดชพระคุณท่าน ได้เจริญ นะครับ มนต์เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็ ปรับปรุงน้ำมนต์นะครับ
ครับกราบอาราธนานิมนต์พระแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
พ่อนายแม่น้อย
ประพรมน้ำมนต์แล้วก็จะถวาย
พ่อนายแม่น้อย เดี๋ยวถวาย สังฆทานให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับแม่น้อย
ช่วยดูแลพระแม่ครูบาอาจารย์นะครับนิมนต์หลวงปู่ให้มาประพรมน้ำมนต์ที่องค์พระมหาพรหมและที่ประรำพิธีนะครับผม แล้วก็
พี่รวย พี่รวยกับเจ๊สาวมานี่ นะครับ ถวายก่อนครับเดี๋ยวครูบาครับครูบาครับขอนั่งแป๊บ
หลวงปู่นิมนต์ก่อนครับนิมนต์ก่อนหลวงปู่
ถวายเนี่ยอ้าวร่วมกันนะครับ ไม่รู้จะเรียกใคร เอาใครจะถวาย
ขันโตภะคะเวรสมิง
พระพุทธ
คุณังภะคะเวรสมิง
พระ
ธัมเมตังภะคะเวรสมิงพระสังฆวันใจเยสัพพะทานังสัพ
พะรา
ภังภวันตุเม ระคันตุ สุรังคันตุอากาศสมิง
พระพุทธ
คุณัง
อากาศรัสมิง
พระธรรมเมตังอากาศรัสมิง พระสังฆานังทุกขโรคภยัง
วิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
สัพพเคราะห์เสนียดจันไร
วิวันใจเยสัพพทานัง
สัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุ มานาเข สมันตาสัตโย ชนะสัทธสหัสสานิธรรม จา รปริเขเต รักขันตุ สุรักขันตุอิมัสมิงราชเสมานาเขเต สมันตาสตโย ชนะสัทสหัสสา นิปัจเจกพุทธ จารปริเขเต รักขันตุ สุรักขันตุอิมัสมิงราชเสมานาเขเต สมันตาสตโย จนะตตสหัสสา นิสังฆ จารปริเขเต รังขันตุ สุราขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาล
ทั้งแปดทิศประ
สิทธิจงมาเป็น กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันล้อมร้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเต สมันตา สัตโยชนะสัตสหัสสา นิพุทธจารปริเขเต รักขันตุ สุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาล
ทั้งแปดทิศประสิทธิ
จงมาเป็น
กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น
มาป้องกันล้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเต สมันตา สัตโย
ชนะสัตสหัส
สา นิธรรมจารปริเขเต
ลาขันตุ
สุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวา
ลทั้งแปดทิศ
ประสิทธิจงมาเป็น
กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น
มาป้ กันล้อมล้อมรอบขอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเกเต สมันตาสตโย ชนะสัทสหัสสานิพุทธ ปัจเจก พุทธชารานิเข
เต รังคันตุ สุรา
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน นั่งเลย
ตอนนี้หลวงปู่นะครับ
อ้าวไม่ถูกตรงนี้
นิมนต์นะครับปู่ปู่ครับปู่ครับนิมนต์ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวนะ
จับราชนานิมนต์นะครับปรับพรมพุทธมนต์ที่องค์ท้าวมหาพรหมนะครับ
เดี๋ยวสุมาถวายสังฆทานเด้อ เดี๋ยวนะเหลืออีกคนนึงครับเดี๋ยวสุ